สวัสดีครับแชมป์เองครับ และนี่คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับโลกของ cryptocurrency และบิตคอยมาสรุปเพื่อฟังครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นในส่วนของคลิปวิเคราะห์กราฟประจำวันที่ 24 นะครับ เดือนมีนาคม 2566 นั่นเอง วันนี้ก็ต้องบอกว่าผมเองก็หายไปหลายวันนะครับ พอดีจริงๆมีไลฟ์ก่อนหน้านี้นะ ก่อนวันช่วงวันพุธนะครับ แล้วก็หายไปประมาณ 2 วันนะครับ พอดีแบบรู้สึกแบบเหนื่อยครับ ก็เลยอยากจะพักนิดนึง แล้วก็แบบ refresh ร่างกายกลับมาหน่อยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตสถานการณ์กราฟที่น่าสนใจวันนี้ดีกว่าเนาะ วันนี้ผมมีตัวที่หลายตัวที่ผมพอจะ วันนี้ผมหาตัวหลักๆนะครับที่เราอาจจะพอจับจังหวะในช่วงนี้ได้นะครับ ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างจะเล่นยาก เป็นช่วงในการพักรอตลาดเพื่อเล่นต่อมากกว่านะครับน้องก็ท่าทางมันอาจจะยังออกไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าวันนี้ผมเตรียมตัวไหนมาบ้างครับ โดยวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในส่วนของตัว BTC Ethereum BNB แล้วก็ XRP และอีกตัวสุดท้ายนั่นคือ Matic เหรียญอื่นนะครับเพื่อนๆสามารถจะ request มาได้นะ เดี๋ยวเผื่อผมช่วยดูให้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะดูแผนตรงนี้ให้เบื้องต้นก่อนเนาะสำหรับตัวที่ผมเฝ้าๆอยู่แล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นกลุ่มเหรียญที่ผมดูอยู่ในช่วงนี้คำเตือนการวิเคราะห์กราฟไม่ใช่ศาสตร์พิเศษรู้อนาคต เป็นเพียงเครื่องมือในการวางแผนการเล่นเท่านั้น ดังนั้นในการตัดสินใจเข้าเทรดทุกครั้งควรพิจารณาด้วยตนเอง และอย่าลืม 3 สิ่งนี้ stop loss money management risk management มาดูในส่วนของตัวแรกนะครับ นั่นก็คือ Bitcoin นั่นเองครับ Bitcoin ณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราดูเนาะก็คือกราฟเนี่ยมีการขึ้น 1 2 3 4 5 ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งจริงๆผมแบ่งเป็น 2 กรณีเนาะคือกรณีที่เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ กรณีที่เราคุยกันไว้ก็คือ ชุดนี้อาจจะเป็นชุดที่ 5 ที่ยังไม่จบนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือว่าเป็นการขึ้น 5 จบตรงนี้ไปแล้ว แล้วอันนี้เป็นการขึ้น B ซึ่งอันนี้ผมแบ่งไว้ 2 กรณี แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ค่อนข้างจะทั้ง 2 กรณีค่อนข้างจะมีแนวทางการเล่นที่ไม่ต่างกันแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะมองเป็นหน้าไหนก็ได้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนดีกว่า ในส่วนตัวตอนนี้ผมมองว่าชุดนี้นะครับที่เป็นการขึ้น B เนี่ยคิดว่ากราฟเนี่ยถ้าขึ้นก็อาจจะขึ้นได้อีกไม่เยอะแล้วเพราะว่าในโซนนี้นะครับมีในส่วนของแนวต้านประมาณ 30,000 อยู่อาจจะขึ้นไปสะบัดแตะแตะแตะเล่นอะไรอีกสักนิดนึงนะครับ อันเนี้ย ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าจริงๆ BTC เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเทรดยากในช่วงนี้ จะสังเกตว่าถ้าเราดูจาก Time Frame Day เนี่ยจะเห็นว่าจริงๆ BTC มีสัญญาณการกลับตัวมาสักพักนะครับ คือ volume เนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำลงเห็นปะ volume ที่ค่อนข้างจะต่ำลงในขณะที่กราฟเนี่ยมีราคาสูงขึ้น อันนี้อันที่ 1 อันที่ 2 คือกราฟเขาเนี่ยไม่ได้มีการวิ่งแบบ bullish แบบแรงๆให้เห็นแล้วเป็นการค่อยๆขึ้นนะครับจากภาพนะครับแล้วก็ชุดนี้จริงๆ ถ้าเราดูเนี่ยมันมี engulfing มาประกอบแล้วนะครับมี engulfing มาประกอบ คือกราฟแท่งแดงกลืนกินแท่งเขียวก่อนหน้า แต่ก็นี่แหละครับถึงที่บอกว่าเล่นยากคือมันกระตุกขึ้น long ตลอด แล้วก็เนี่ยเป็นแบบไปลบล้างสถานะของการ engulfing ก่อนหน้าบ่อยนะครับแต่ว่าทีเนี้ยโดยส่วนของมุมมองเนาะค่อนข้างจะมองว่า ไม่น่าจะ ไปไหวเยอะเท่าไหร่แล้วนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างมองอยู่ ดังนั้นเนี่ยส่วนตัวผมจะยังไม่ค่อยทำอะไรครับ แนวทางตอนนี้คือพยายามรอเล่นในจังหวะรับมากกว่า คือจะมองหาแนวรับนะครับโซนประมาณ 25,000 ถึงประมาณ 24,000 แถวแถวโซนนี้นะครับ อันนี้จะเป็นโซนรับแรกนะครับ จะเป็นโซน demand zone แรกก่อนนะครับ ถ้าเดี๋ยวเขาลงมาไม่ผ่าน เขาลงมาแล้วแบบโซนนี้รับไม่อยู่เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็อยากให้เห็นกราฟที่ลงมาก่อนนะว่าเป็นลักษณะไหนนะครับ ซึ่งกราฟจริงๆลงมาเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของรหัส 5 ที่เป็นลง 1 2 3 4 5 เป็นขา C ลงมา อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาตามกันต่อแล้วกันนะครับ เราค่อยมาตามกันต่อนะว่าจะเป็นยังไงเนาะ แต่ว่าโซนรับเบื้องต้นผมมองไว้แนวแนวโซนนี้นะครับ คิดว่าไม่น่าไหวแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าโอเคกราฟมันเกิดอะไรขึ้น อาจจะมีวิ่ง sideway สักพักหนึ่งถ้า sideway ออกข้างนานๆ อันนี้ต้องเริ่มน่าดูแล้วว่าอาจจะไม่ได้ลงนะครับ sideway นานสักพักนึงอาจจะแบบมีการดีดขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องมาติดตามก่อน ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรารอดูพฤติกรรมของกราฟดีกว่านะครับ ช่วงนี้ก็บางกลยุทธ์ช่วงนี้ก็คือเน้นว่าไม่ค่อยเทรดเท่าไหร่ แต่อาศัยจังหวะเล่นกันนะครับ อันนี้คือตัวแรกสำหรับ BTC ตัวต่อมาครับนั่นคือในส่วนของ Ethereum ครับ Ethereum เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย Ethereum นะครับณปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่ากราฟเนาะก็มีการขึ้นมาทำลักษณะครับของการวิ่งเนาะ1ตรงนี้2นะครับวิ่งขึ้น 3 4 5 ชุดนี้ลงมานะครับเป็นลักษณะของ ABC ที่เป็นคลื่น2ตรงนี้นะครับลงมา ABC เป็นคลื่น2ตอนนี้ที่ผมมองก็คือ Ethereum นะครับน่าจะใกล้เกิดการปรับตัวบ้างแล้วนะครับน่าจะใกล้เกิดการปรับตัวบ้างแล้ว คือมีการวิ่งขึ้นไป แต่อาจจะมีสะบัดขึ้นได้นิดหน่อยนะถ้าเราไปดูใน time frame เล็กเนี่ยนะครับ time frame เล็กเนี่ยคือมันมี break high มา อาจจะมีสะบัดขึ้นอีกสัก high หนึ่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอันเนี้ยผมมองว่า long ไม่ค่อยน่า long กับ short เองก็ไม่ค่อยได้เปรียบเหมือนกัน ดังนั้นส่วนตัวนะผมอาจจะรอจังหวะย่อมากกว่าครับ เดี๋ยวรอย่อลงมาในโซนนี้เนาะราวๆประมาณ1เนี่ยครับเราจะเห็นว่าจะมี demand zone อยู่ตรงนี้เยอะประมาณ 1,600 นะครับโดยประมาณเนี่ยช่วงโซนๆเนี้ยเดี๋ยวรอดูกราฟลงมาเป็นยังไงนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมมองค่อนข้างจะเป็นภาพใหญ่นิดนึงเนาะคือกราฟชุดนี้เป็นการวิ่งขึ้น 1 ลง 2 ชุดนี้ครับจะเป็น 1 ภายในของขึ้น 3 ใหญ่นะครับก็คือจะเป็นการขึ้น 1 ย่อ 2 แล้วไป 3 4 5 แบบนี้นะครับยังมองว่าเป็นการพักเพื่อขึ้นต่อนะครับแต่อาจจะใช้เวลาพักเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันในช่วง อาทิตย์หน้าละกันนะครับอาจจะได้เห็นอาทิตย์หน้ามีการพักตัวลงมาแบบเร็วๆเลยนะอันนี้เป็นตัวที่2ครับที่จะมองนะ Ethereum ผมมองว่าเดี๋ยวลงมาน่าจะมีจังหวะเล่นได้ทำไมชุดนี้ผมถึงมองเป็น1เนาะเนี่ยเพราะว่าจริงๆถ้าเราดูจริงๆเราจะเห็นลักษณะของ5สวิงอยู่ข้างในครับเป็นขึ้น 1 2 3 4 5 แบบนี้ ดังนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับที่คลื่นชุดนี้อาจจะเป็น1นะครับเป็น 1 แล้วก็เดี๋ยวย่อ 2 นั่นเองนะครับอันนี้สำหรับ Ethereum ตัวต่อมาครับนั่นคือในส่วนของ BNB จะเห็นว่าทรงค่อนข้างคล้ายๆกัน นะครับน่าจะเป็นจังหวะแบบให้เราได้ดูการย่อบ้างนะครับ BTC BNB เนี่ยนะครับก็คือคลื่นภายในเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีลักษณะของการวิ่งขึ้น 1 ชุดนี้เนาะมีขึ้นภายในเป็น 1 2 3 4 5 แบบนี้ จากนั้นนะครับลง A B C จากนั้นเด้งขึ้นนะครับชุดนี้ก็จะมองคล้ายๆกับ Ethereum เหมือนกันคือชุดที่เด้งมาเนี่ยเป็น 1 ย่อยของคลื่น3ครับ นะเป็น 1 ย่อยของคลื่น3ซึ่งการปรับตัวตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าชุดนี้มีแนวรับตรงโซนไหนบ้าง ซึ่งเราจะเห็นว่าโซนรับจริงๆที่เป็นโซนรับที่น่าสนใจเนี่ยนะครับเขาจะอยู่แนวประมาณนี้นะครับนี่แนวประมาณ 300นะครับ300 โดยประมาณนะครับ demand zone เนาะมองไว้ประมาณ 300 โดยประมาณนะครับเนี่ยอาจจะมองเป็นแนวได้นะครับแล้วก็เกิดว่าถ้าใครที่เป็นแบบพวกสายเปิด short อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมจะเห็นว่าชุดนี้มันเล่นก็คือมีการวิ่งพักใช่ไหมครับนี่วิ่งพัก หลุด โซนที่เป็นทำ lower low นะครับวิ่งขึ้นไป retest อาจจะมีการปรับตัวย่อลงมาตรงนี้ได้ อันนี้ก็ลองวางแผนกันดูนะครับ อันนี้สำหรับ BNB นะก็อันนี้ลองดู อันนี้ก็ลองวางแผนดูนะครับสำหรับ BNB ก็มองว่าโซน 300เนี่ยน่าจะเป็นโซนที่เดี๋ยวรอมันเกิดกราฟลงมาให้เห็นชัดก่อน จะเป็นโซนที่น่าสนใจหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยมาตามกันต่อ ส่วนตัวต่อมาครับ ช่วงนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างจะฮิตกันพอสมควรนะครับ นั่นคือในส่วนของตัว XRP นะครับชุดนี้จริงๆก็เป็นชุดที่ผมเล่นไปเหมือนกันเนาะคือในกลุ่ม Member เนี่ยก็จะมีการเล่นตัวนี้นะครับตอนที่ break นะครับ break high คือต้องบอกว่าถ้าเราดูจริงๆกราฟ BNB เนี่ยนะครับชุดนี้ที่มันลงมานะกราฟถ้าเราดูดีๆเนี่ยกราฟของ XRP ชุดนี้ที่ลงมาเนี่ยถ้าใครจำกันได้ผมเคยให้ทิ้งไว้ว่ามันเป็นทรงแฟต นะครับถ้าเกิดว่ามันเกิดการ break flat ขึ้นมาตรงนี้มันจะเป็นชุดตามได้ ซึ่งเราก็เล่นจากทรงนั้นแหละนะครับทีนี้มาดูนิดนึงณปัจจุบันเนี่ยกราฟผมมองยังไงบ้าง ผมมองว่ากราฟของ XRP นะครับชุดที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับน่าจะมีความเป็นคลื่น 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ขยายนะครับเพราะมันจบแบบนี้เนาะค่อนข้างที่จะดูเหมือน 5 ขยายมากๆ ดังนั้นชุดต่อมาที่จะลงมาได้ครับผมมองว่าเราจะเห็นเนาะมี 1 สวิงตรงนี้ 2 สวิงตรงนี้ น่าจะเป็น 3 สวิงนะครับก็คือจะลงขา C ขา ซึ่งคอมเมนต์ไว้ก่อนนะว่า C ตัวเนี้ยถ้าดูณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเช็คอะครับมันจะเป็นกรณีของซิกแซกคือขึ้น B ยังไม่ถึง 61.8 ดังนั้นผมคิดว่า C น่าจะลงต่ำกว่า A ก็คือที่ 0.4 แน่ๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะรอดูอีกทีตอนที่ลงขา C ลงมาเนาะว่าโซนไหนน่าจะเป็นโซนรับ รอกราฟมันลงมาก่อนครับ เกิดแท่งเทียนกลับตัวแล้วเกิดการยก high อย่างเงี้ยค่อยอาจหาจังหวะเล่นชุดนี้ต่อก็ได้นะครับเนาะอันนี้สำหรับตัว XRP นะครับน่าจะมีการปรับตัวลงมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวสุดท้ายครับของวันนี้นั่นคือในส่วนของตัว Matic Matic เรามาดูภาพรวมใหญ่หนึ่งภาพรวมใหญ่ของ Matic เนี่ยนะครับนี่ก็คือจากที่เราเคยนับกันไปใช่ไหมครับ ชุดนี้วิ่งขึ้น 1 ลง 2 3 4 5 ราคาขึ้นมาทำ high อยู่แล้วอยู่ราวๆประมาณ 1.29 1.3 โดยประมาณนะครับหลังจากนั้นมีการย่อลงมาครับสร้างกรอบ consolidation หรือว่าเป็นกรอบสะสมนะครับแล้วก็วิ่งเบรกขึ้นนะครับชุดนี้ จากนั้นเนี่ยเราเห็นมีการปรับตัวลงมา ซึ่งตรงนี้ครับจะเห็นว่า ผมมองไว้ค่อนข้างจริงๆมีประมาณ 1-2 ไอเดียนะคือจริงๆไอเดียที่ผมอะคิดว่าเป็นไปได้สุดเลยคือไอเดียชุดนี้ครับเนาะชุดนี้อาจจะมีการปรับตัวลงมานะครับอาจจะมีการปรับตัวลงมาเป็นในส่วนของขา C นะครับเป็นในส่วนของขา C คือวิ่งลงมาตรงนี้เนาะโซนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับวิ่งลงมาโซนนี้อีกครั้งหนึ่งก็เดี๋ยวเป็นโซนที่เราอาจจะต้องลุ้นต่อนะเป็นโซนที่เราต้องลุ้นต่อว่ายังไงกับอีกกรณีหนึ่งคือไม่ได้มองตรงนี้เป็น strong B นะครับเคสนี้ถ้าเป็น strong B เนาะก็จะย่อเนี่ยครับก็จะย่อ เป็นกรณี irregular failure flat คือขึ้น ของขึ้น B เนี่ยจะอยู่ระหว่าง 123.6 ถึง 138.2 เคสเนี้ยจริงๆขา C ก็จะลงไม่ต่ำกว่า A เช่นกันก็คือลงไม่ต่ำกว่าราคาประมาณ 0.74 นะครับแต่ว่าอีกเคสหนึ่งที่ผมมองว่าจริงๆก็อาจจะเป็นไปได้นะครับนั่นคือในส่วนของจริงๆที่เราเห็นตอนนี้นะครับขึ้น ABC ตรงนี้จบไปแล้วนะครับ ลักษณะของมันก็จะเป็นแบบนี้เป็นขึ้น1นะครับลง2ตรงนี้ไอเนี้ยคือขึ้น3ที่กำลังขึ้นต่อนะครับคือขึ้น3ที่กำลังขึ้นต่อเดี๋ยวขอเปลี่ยนดีกรีนิดนึงนะครับ เปลี่ยนดีกรีนิดนึงปึ๊บนี่เป็นดีกรีนี้ อ่ะทีนี้เรามาดูเห็นไหมเราจะเห็นว่าชุดนี้จริงๆอ่ะ กรณีนี้ก็ยังเป็นไปได้โดยคลื่นที่ขึ้นมาครับจะเป็นลักษณะนี้เนาะคือวิ่ง1ลง2แล้วก็เดี๋ยว3 4 5เพื่อเป็น3ข้างบนแบบนี้ นะครับ ปึ๊บแบบนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็น3ทั้งก้อนอย่างนี้ครับ ซึ่งอันเนี้ยก็รอดูกันถ้าตราบใดเนาะกราฟยังไม่หลุดลงเคสเดียวกับ strong B เลยคือจริงๆ2หน้านี้เล่นคล้ายๆกันถ้ากราฟตราบใดกราฟยังไม่หลุดนะครับ 0.4 0.7447 เนี่ยนะครับเรายังมองหน้า upside แบบนี้ได้ที่เป็น wave 3เนาะซึ่งอาจจะลองมาวัดดูนะครับว่า wave 3น่าจะมีเป้าประมาณไหน นะครับถ้าเล่นแบบนี้เนาะ wave 3อาจจะอยู่โซนประมาณนี้ครับ 8.2 โดยประมาณนะครับอันนี้เป้าขั้นต่ำ wave 3นะครับแต่ก็จะมีเป้าอีกอันหนึ่งสมมุติว่ามันไม่ใช่ wave 3แล้วกัน ก็อาจจะมีเป้าเด้งเนาะอยู่ที่ราวๆ 3.2 นะครับ 3.25 ก็จะมี TP1 TP2 ตามภาพนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว Matic นะซึ่ง Matic จริงๆก็มองว่าชุดนี้น่าจะมีการย่ออีกสักขาหนึ่งเนาะน่าจะมีการย่ออีกสักขาหนึ่งลงมาในโซนนี้นะครับจริงๆ demand zone ประมาณ 0.974 ถึง 0.75 เนี่ยเป็นโซนที่ผมเคยบอกไว้หลายรอบเนาะว่าเป็นโซนที่ค่อนข้างจะถ้าลงมาแล้วเนี่ยเป็นโซนที่ค่อนข้างจะน่าเก็บแต่ไม่ควรหลุดเพราะถ้าหลุดไปเนี่ยนะครับเสียทรงค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าถือเป็นการหลุด demand zone นั่นเองนะครับช่วงนี้ก็สำหรับ time frame ใหญ่เนาะก็จะเป็นช่วงอาจจะต้องรอ action นิดนึงนะครับเนาะอาจจะต้องรอไปให้กราฟเกิดการอะไรได้ ยกเว้นที่เป็น scalping หรือ swing trade เนี่ยก็อาจจะเล่นได้เรื่อยๆนะครับมีทรง pattern อะไรเล่นนะครับก็อาจจะเล่นไปอย่างเช่นแบบพวก Matic อย่างเงี้ยอาจจะหาทรงเล่นใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ยเราดูจากภาพเนาะอันนี้มันจะมีทรงที่เป็นลักษณะของสามเหลี่ยมอยู่นะครับเนี่ยถ้าเกิดว่ากราฟหลุดตรงนี้มาก็อาจจะเป็นทรงที่เราอาจจะได้ scalping สั้นๆ เล่นได้อะไรแบบนี้นะครับเนาะอันนี้จะเป็นลักษณะของกราฟปัจจุบันที่เราได้เห็นกัน นะส่วนถ้าใครที่อยากเทรดสั้นนะครับ ช่วงไหนที่ผมว่างอยู่แล้วเนี่ยในกลุ่มของตัว member เนาะผมก็จะมีไลฟ์เทรดสั้นอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นไลฟ์สดให้ดูเลยว่าผมมองตัวไหนอยู่แล้วก็ถามคำถามเข้ามาได้ ถ้าใครสนใจตรงนั้นสามารถที่จะดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับ สวัสดีครับ